ก็วันนี้ก็มารับมวลสารนะครับ ก็มาขอความเมตตาจากท่านเจ้าวาดนะครับอาจารย์เดี่ยวนะครับที่วัดสะพานสูงนะครับมาขอบารมีหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับมวลสารนี้นะครับ ผมจะนำไปจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อบุญค้ำเป็นเหรียญหน้าทอง เราก็เลยมาเอาทองของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยไปอยู่ในมวลสารที่จะอุดลงไปด้วยผงธูปกับมวลสารเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ตรงเวลาเราไปจุดธูปขอพรทองที่ปิดเราก็จะพูดขอสุขภาพขอร่ำรวยขอเงินทองแสดงว่ามันมีแต่คำมงคลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอามวลสารเนี่ยที่มันเป็นคำมงคลเนี่ยไปผสมเป็นมวลสารในการสร้างวัตถุมงคลนะครับแล้วก็ต่อไปเนี้ยผมทำพระเนี่ยผมรวบรวมมวลสารมาตั้งแต่รุ่นที่ผมสร้างพระแรกๆนะครับของครูบาอริยชาติเนี่ยก็เราก็จะมีมวลสารทั้งหมดมารวมกันในมวลสารชุดนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นของมงคลเป็นของที่เป็นมงคลอยู่แล้วมีแต่สิ่งที่เป็นมงคลเรามาอยู่ในมวลสารไม่ว่าจะเป็นสร้างบารมีครูบาเศรษฐีแสนล้านครูบามังกรคู่ครูบาแล้วก็ล่าสุดนี่เป็นเหรียญชนะมารครูบาแล้วก็กำลังสร้างเหรียญหน้าทองหลวงพ่อบุญค้ำนะครับแล้วก็ยังมีโปรเจกต์ของพระพุทโธคุณย่าบุญเรือนอีกนะครับก็มวลสารที่ผมได้รับจากทุกที่จะอยู่ในพระทุกรุ่นที่ผมสร้างแน่นอนครับและผมจะสร้างพระที่ผมเป็นลูกศิษย์กับพระที่ผมนับถือเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครชอบในพระเครื่องสายผมนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับอย่าลืมติดตามนะหลวงพ่อบุญค้ำเพชรน้ำเอกแห่งเมืองสุพรรณผมบอกให้เลยณเวลานี้ไม่มีเกินท่านแล้วณหน้าทองครับ